ปาดไม่เจ้าไหม เอาแนวดึกมันกระดู เขาเกิดแล้ว นักกระติกเนาะ เขา เพื่อนก เต็มเลย มันหากินไอ้ มันกินวัชพืชกินหอยเนาะ กินรส เราจะกินต้นเขามันกินหน้าต้นเขาโน่นอยู่ทงปุ่นกับนี่ทงนู่นหลายตัวยุ่มปุ่นกำลังบิน ทงนู่นทง ทงนู่นกับนี่ ไป ขึ้นบ้านสวยอยู่ เขาเกิดดีเพราะคอยมีหญ้าพร้อม ตัวหนึ่งบินไปแล้ว มันจะคว่ำบินนี้เนาะ ก้นมากเนาะ บางตัวเสื้อตุ๋ย ปาดป่าวันไง ไปขึ้นบ้าน โอ้ขึ้นบ้านมาขึ้นสวน ชึบชึบ แฉะไม่ได้เอารองเท้าแตะลงมา โอ้รองเท้าไอ้ บูท ไปกัน อึบ โอ้น้ำลงมาหนีตอนนี้ เสาะ โอ้น่ะพระเจ้าเห็ดปูปลาโอ้ยโอ้ยตัวงู มึงทำเป็นไม้ เพิ่นปรับภูมิทัศน์ใหม่พุ่น ออกกำลังกายเฮา รถใหญ่วิ่งได้เลย โอ้ย น้องสะพัง